เดี๋ยวก่อนนะทำไมรู้สึกบรรยากาศมันวังเวงไงไม่รู้อ่ะ คนดูเมื่อกี้หายไปไหนหมดอ่ะแล้วคนขายของก็หายไปด้วย ตอนนี้เหมือนจะเหลือแค่เรากับยาย ยาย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  ว่านะบรรยากาศมันแปลกๆไงก็ไม่รู้ว่ามันน่ากลัวมากเลยยายดูสิคนหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
พี่ฟิล์ม
ทำไงดีอะหาที่จับไงดีโฟกัส
เฮ้ยโฟกัสเที่ยวพี่ฟิล์ม
อะไร
พี่ฟิล์มเห็นต้นไม้ตรงนี้ไหม
อ่ะฮะ
เดี๋ยวเราจะมาแอบดูตรงนี้กัน
ตอนนี้
เยอะมากเลย พี่ฟิล์มดูสิแค่โฟกัสอะดมกลิ่นก็ได้กลิ่นซอมบี้เต็มเลยพี่ฟิล์ม
นี่แหละทำงานเป็นทีมตัวเองก็เป็นอย่างนี้แหละ
เราจะได้เอาปืนเนี่ยยิงซอมบี้
น่ากลัวนะ ได้เลยโฟกัสเป็นแผนที่ดี
รีบดึงเชือกเลยนะ
ได้เลยโฟกัส มา
น้ำไหมคะ ขนมไหมคะ เชือกอะไรทำไมเด้งขึ้นเด้งลงได้ ไหนลองใหม่สิ
ที่เราจับซอมบี้ไม่ใช่เหรอโฟกัส
เฮ้ยพี่ฟิล์มโฟกัสก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
เร็วเร็วดิร้านโอ้โหไอ้นี่เองช้าเนี่ยดูสิเขาฉายหนังจบหรือยังเนี่ย
ยังยายแต่ผมปวดท้องไงก็เลยมาช้าเนี่ยอุ้ย
เออ
อุ้ยคนนั่งเต็มเลยอะยาย
มาป้าป้าเราไปนั่งกันดีกว่า
ฮะผมว่าเรารีบไปซื้อขนมก่อนเราเข้ามานั่งดีกว่ายาย
เอ้าทำไมไม่นั่งก่อนล่ะ
เอาเออน่ายาย
อ้าวก็ได้ก็ได้วันนี้ตามใจหลานนะเนี่ยอ่ะป้าป้าป้า
ซื้อของก่อน โอ้ครั้งที่แล้วก็ไม่ได้ไปเที่ยวครั้งนี้แหละได้ไปเที่ยวสักทียายไปเร็ว
ปวดหลังปวดหลัง
เอาค่อยๆเดินยาย ยาย
ยายปวดหลังปวดขาเนี่ย
ไปแล้วยายไปไปไปโอ้ยยายระวังระวังบังโปรเจคเตอร์เอ้ย
โอ้ยายบังจอเนี่ยลบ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 โอ้โหผมจะดูหนังเนี่ย
โอ้ยายเร็วขอโทษขอโทษเดินไวๆหน่อย
โอ้ยายยาย
โอ้ยยายยายออกไปเร็วๆบังโอ้ยยายไม่เดินช้าอย่างเงี้ยยาย
ยายปวดหลังปวดขา
รีบเดินรีบเดินยายโอ้โหหนัง
เร็วเร็วยาย
หนังกำลังดีเนี่ย
โอ้ยเนาะโอ้โหเดินไวๆหน่อยสิเนี่ยไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยหนังอ่ะ
ยายเนี่ย
ยายเคยดูไหมโฟกัสเป็นเฟรมอ่ะ โอ้อะไรเนี่ย
เออนี่ยายดูหลานนี่
ไปรบกวนไป โอ้เอออย่างนี้ดีมากดีมาก
อ่าอ่า ครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับเอายายค่อยๆเดิน
อ้าวสวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีจ้าหลานสวัสดีจ้า เออเออได้ข่าวว่าที่นี่ดูหนังฟรีใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ดีเลยดีเลย
ยายเราเนี่ยต้องซื้อขนมไปก่อนนะจะได้กินไปดูไปไง
เออแล้วขนมอันนี้ฟรีไหมล่ะ
ไม่ฟรีค่ะยายเนี่ยไม่ฟรี
เอ้าไม่ฟรีเหรอห่อละกี่บาทล่ะ
ห้าบาทค่ะ
ฮะอะไรนะ
ห่อละห้าบาทค่ะคุณยาย
หนึ่งบาทโอ้โหเองนี่ขายถูกจริงๆเลยทุกอย่างหนึ่งบาทแล้วเนี่ยสุดยอดไปเลย
ไม่ใช่ห่อละบาทยายห่อละห้าบาท
ห่อละห้าบาท
หนึ่งบาทโอ้โหไม่ต้องย้ำราคาหรอก
ไม่ใช่ห่อละบาท
โอ้ยายห้าบาทอันเนี้ย
หนึ่งบาทโอ้นี่เองพูดซ้ำสามรอบแล้วนะยายรู้ว่าหนึ่งบาท
ยายยายเขาหนูจริงนะ
ขายถูกมากเลยจ้า
เออหนึ่งบาทก็หนึ่งบาทค่ะยาย
โอ้จริงเหรอ
โอ้
ขอบคุณนะจ๊ะ
รับอันไหนบ้างดีคะ
อืม ถอยไปหน่อยสิ
เลือกเลยค่ะเลือกเลยค่ะ
ไหนไหนดูซิมีอะไรกินบ้าง
เลือกเลยค่ะยาย
โอ้ดูอย่างนี้ไม่ถนัดเลยอะ
เลือกเลยค่ะ
เอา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 โห โห
อ้า
โห
โอ้โห
โหไปเยอะมากเลยเนี่ย
โหยายกลับกินกี่วันเนี่ย
หนึ่งบาท นี่จ้ะหนึ่งบาท ขอบคุณนะจ๊ะหยิบหยิบน้ำด้วยนะหยิบน้ำ
ค่ะ
น้ำน้ำอ่ะ
เอาไปแล้วก็บอกเลย
อ่ะ
เอาไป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 ก่อนนะจ๊ะแม่หนูใจดี
ไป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 ยายไปดิ
โอ้ยายยังไม่พออีกเหรอ อะไรของยายเกี่ยวเนี่ยขี้งกจริงๆเลยให้เรามาแค่หนึ่งบาทเองอะ ได้เดี๋ยวเที่ยงคืนเจอกัน
นั่งไหนยายไม่มีที่นั่งแล้วเนี่ยที่เต็มหมดแล้ว
โอ้งั้นนั่งตรงนี้แล้วกัน
ตรงกลางเลยนะยายแต่เขานั่งกันอยู่นะ
โอ้ไม่ต้องอายหรอก
อ๋อ อ๋อ
โอ้โอ้อะไรเนี่ยยาย
โอ้
โอ้ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
อะไรเนี่ย โอ้นั่งหน้าเลย
โอ้ยายขอนั่งหน่อยไม่ได้หรอยายมองไม่
ยายเร็วๆอย่ามัวแต่พูดยายนั่งนั่งนั่ง
ยายเนี่ยเอายายทำจัดดีๆ
โอ้โหเต็มจอเลยยายหัวยายอ่ะ
เร็วยาย ยายหัวยายบังตรงหน้าจออะ
โอ้ยแล้วจะให้ยายนั่งยังไงล่ะนั่งนี้แล้วกัน
โอ้ยายเอาให้หมอนะยาย
ปล่อยให้ยายสักคนหนึ่งแล้วกัน
เออ
โอ้อะไรเนี่ย
อืมขนมนี่อร่อยจริงๆเลยนะเนี่ย
บอกว่ายายไม่เป็นไรเราขอด้วยหน่อยแล้วกันอุ้ยบังนิดนึงโหยยายอินดี้มากเลยเนี่ย
ไปจะอายอะไรล่ะ
ขอกินหน่อยแล้วกันยายขนมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยสนุกกับยาย
ไม่ยายอ่ะ
โอ้โห เอาหน่อยยายรถนะ
บังหมดเลยยายน่ะ
ยายหลังยายหลังยายหลัง
หลานดูดูดิ โอ้หายหายยังไงอะ
เดี๋ยวก่อนนะทำไมรู้สึกบรรยากาศมันวังเวงไงไม่รู้อ่ะ เฮ้ย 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 ไม่มีใครอยู่เลยสักคนน่ะมันดูเมื่อกี้หายไปไหนหมดอ่ะแล้วคนขายของก็หายไปด้วย ตอนนี้เหมือนจะเหลือแค่เรากับยาย ยาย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  ผมว่านะบรรยากาศมันแปลกๆไงก็ไม่รู้ว่ามันน่ากลัวมากเลยยายดูสิคนหายไปไหนหมดก็ไม่รู้
อะไร แปลก โอ้
คนขายด้วย
คนเขาจะไปไหนกันน่ะเขาก็กลับบ้านยังไงแต่ยายว่าอยู่อย่างนี้ก็ดีนะแต่ไม่ต้องมีคนมารบกวนพวกเราด้วยไง
อ๋ออ๋อเหรอยายแต่ผมว่าบรรยากาศมันแปลกๆนะยายน่ากลัวมากเลยเนี่ย
น่ากลัวน่ากลัวตรงไหนเองคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยสงสัยเองน่าจะดูแบบพวกหนังผีอะไรเยอะเกินไปหรือเปล่า
ไม่รู้สิยายพอมีเราแค่สองคนมันรู้สึก
โอ้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ดูหนังต่อก็ได้
ฮ่าฮ่า
เดี๋ยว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 ก่อนยายผมว่ามันแปลกๆนะยาย
แปลกยังไงเฮ้ยดูสิมีมือออกมาด้วยโอ้โหโรงหนังนี่นี่สมจริงจริงๆเลยเนี่ย
มันเหมือนของจริงก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยจับมือได้ด้วยโอ้ยจับแว่นได้ด้วยโอ้ย
ยายอย่าไปจับสิ
ทำไมอ่ะ
ผมว่ามันแปลกๆแล้วนะ
แปลกๆแล้วมันแปลกยังไงอ่ะ
โอ้ยยายมันเหมือนจริงมากเลยนะ
โอ้แต่มันเป็นภาพสามมิติไงไม่เคยดูหรอหนังสามมิติอ่ะ
โอ้ใช่เหรอเนี่ย
โอ้ดูสิ ฮ่า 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 ฮ่าดูดูนี่ดูนี่ อ๋ออ่ะอ่ะ โอ้ เฮ้ย โอ้ดูดูนี่ดูนี่สมจริงมากเลยสวัสดีจะทำ
โอ้มันไม่ใช่แล้วโอ้มันไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยเหมือนตัวละครในหนังเลย
ยายผมว่ามันเป็นของจริง เฮ้ยยายผลักผมทำไม ยายช่วยด้วย ดึงดึง ยายช่วยผมด้วยยายยายไปเร็ว ขอบคุณ
ที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน